วันชัย เชื่อญัตติถอดบทเรียนเลือกสวใหม่ไม่มีผลแค่เวทีถล่มกกต.แฉกระบวนการบล็อกโหวตจัดตั้งก่อนว.ชุดเก่าจะปิดฉากกลับบ้าน ยันไร้ใบสั่งนอกจากใจสั่งมาจี้กกต.เร่งรับรองเหน็บคนเสนอหากประกาศตูมวันนี้จะเก็บกระเป๋ากลับบ้านไม่ทัน เมื่อวันที่ 8 กรกฎาคมที่รัฐสภานายวันชัย สอนสิริสวให้สัมภาษณ์ว่าเห็นด้วยหรือไม่กับญัตติตั้งคณะกรรมาธิการเพื่อศึกษาถึงการเลือกกันเองของสวชุดใหม่เข้าสู่วาระการพิจารณาของที่ประชุมวุฒิสภาด้วย ว่าตนคิดว่าเวลาของสวชุดเก่าที่มีอยู่แทบจะทำอะไรไม่ทันแล้วการเสนอญัตติดังกล่าวต้องใช้เวลาในการที่จะทำการศึกษาตรวจสอบซึ่งเท่าที่เขาเสนอนั้นใช้เวลา 30 วันจึงขอถามว่า 30 วันจะทำอะไรได้ทัน และถ้าว่ากันตรงไปตรงมาคือเป็นการเปิดอภิปรายวิพากษ์วิจารณ์การทำงานของคณะกรรมการการเลือกตั้ง กกต.โดยตรงแต่การจะไปศึกษาตรวจสอบบทเรียนอะไรในชั้นกรรมาธิการ 30 วันถ้ามีการประกาศรับรองสวใหม่สวชุดเก่าก็หมดวาระแล้ว ดังนั้นกระบวนการไปไม่ได้ตลอดแต่ถ้าถามว่าการตั้งญัตตินี้วัตถุประสงค์คืออะไรโดยภาพรวมไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาอะไรได้นอกจากเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ตำหนิติเตียนถล่มกกต.แล้วกลับบ้านไป เพราะไม่สามารถดำเนินการได้จนเป็นมรรคเป็นผลอะไรเลยเพราะกว่าจะตั้งกรรมาธิการไปทำอะไรต่อมีอะไรก็จบหมดเวลาลิเกลือกแล้วนายวันชัยกล่าว นายวันชัยกล่าวต่อว่าส่วนตัวเห็นว่าการเลือกว.ครั้งนี้มีการวิพากษ์วิจารณ์ตามสื่อแทบทุกวันว่ามีการบล็อกโหวตการจัดตั้งการวางแผนเตรียมการต่างๆซึ่งเป็นที่รู้กันอยู่ว่ากกต.ต้องแก้ปัญหาสื่อต้องตรวจสอบพี่น้องประชาชนต้องดำเนินการว่าระบบแบบนี้ควรจะมีต่อไปหรือไม่ควรมีต่อไป แต่เราหมดเวลาหากถามว่าหมดเวลาจะต้องทำงานจนวินาทีสุดท้ายถ้าทำแล้วเป็นมรรคผลตนว่าโอเคแต่โดยหลักแล้วไม่สามารถเดินไปสุดได้ เมื่อถามว่าสวชุดใหม่เห็นว่าการนัดประชุมวุฒิสภาเป็นการเสียมารยาทนายวันชัยกล่าวว่าแล้วแต่จะมองว่าเป็นอย่างไร บางคนก็มองว่าควรรอให้ชุดใหม่มาดำเนินการบางคนก็มองว่ามีเวลาแม้วินาทีสุดท้ายก็จะต้องทำ จึงแล้วแต่มุมคิดแต่ส่วนตัวหวังว่าไม่ได้มีอะไรมากไปกว่าการที่วิพากษ์วิจารณ์จึงขอเรียกร้องกกต.ให้ประกาศผลโดยเร็วถ้าดูแล้วไม่มีปัญหาอะไร เพราะการปล่อยให้ทิ้งช่วงเวลานานเกินไปรังแต่จะก่อให้เกิดปัญหาทั้งผู้ที่เลือกมาและทำให้สวชุดเก่าไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้มากน้อยแค่ไหน ทั้งหมดนี้กกต.ต้องรับผิดชอบต่อผลการเลือก จะช้าหรือเร็วก็ถูกถล่มอยู่แล้วเพราะผลออกมาเป็นที่ประจักษ์มีการบล็อกโหวตจัดตั้งมีการเตรียมการวางแผนทั้งหมดไม่พ้นสายตาที่ประชาชนจะถล่มไปที่กกต.รวมถึงสวชุดเก่าก็เตรียมที่จะถล่มในการประชุมวันนี้ด้วย ถ้าจะพูดให้ดีก็คือถอดบทเรียนศึกษาหาข้อมูลแต่ถ้าส่วนตัวที่ผมมองน่าจะเป็นการถล่มการทำงานของกกต.มากกว่าและเป็นการวิพากษ์วิจารณ์ถึงความบกพร่องผิดพลาดของการจัดการเลือกตั้งว.ครั้งนี้ แต่ถามว่าจะทำให้ถึงที่สุดถึงชนิดว่าออกมาเป็นผลงานได้เลยหรือไม่ผมเชื่อว่าไม่ทันดังนั้นเป้าจริงๆผมคิดว่าคนที่ดำเนินการเรื่องนี้คือต้องการจะชี้ให้เห็นถึงข้อบกพร่องของคนจัดการเลือก แล้วบุคคลที่ได้มาเป็นสวรวมทั้งกระบวนการต่างๆทั้งหมดจะเอามาแฉให้เห็นโดยใช้เวทีสภาเป็นเวทีของการวิพากษ์วิจารณ์ทิ้งทวนแล้วก็กลับบ้าน วันนี้จะใช้เวทีตรงนี้เอามาแฉอีกทีหนึ่ง เป็นการถล่มซ้ำก่อนที่จะจบดังนั้นยิ่งช้าต่อไปจะยิ่งถูกแฉมากขึ้นเรื่อยๆนายวันชัยกล่าว เมื่อถามว่าการดำเนินการของสวครั้งนี้อาจถูกมองว่ามีใบสั่งนายวันชัยกล่าวว่าผมยืนยันว่าไม่มีใบสั่งเพราะเห็นกันอยู่อาจจะเป็นใจสั่งมามากกว่าที่จะมีใครมาสั่งทุกคนที่ดูก็เป็นตัวของตัวเอง คนจะสั่งก็ไม่รู้จะสั่งไปเพื่ออะไรบางคนเตรียมกลับบ้านอยู่แล้วไม่ได้สนใจอะไรแต่ก็มีบางกลุ่มบางพวกที่อาจจะมีอะไรติดใจบางเรื่อง ก็แค่นั้นถ้ากกต.ประกาศตูมจะเก็บกระเป๋ากลับบ้านทันกันหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะกกต.ประชุม 10 นาฬิกาจะกลายเป็นว่าไม่รู้ใครถล่มใคร